สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda Rebel สามร้อย สังเกตไหมครับรุ่นนี้เราจะมีมาไม่ขาดว่าจะเป็น สามร้อย ห้าร้อย เพราะว่าเราเน้นรุ่นนี้จริงๆนะตอนนี้มีให้เลือกสิบกว่าคันนะครับอ่ะคันนี้มาชมเลยว่าเลขไมล์วิ่งมาเท่าไหร่แล้วสวยยังไงมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพเดิมทั้งคันแฮนด์เดิมนะครับ หัวโช้คเดิมสวยนะครับ เห็นไหมฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมกระจกมองข้างยังเดิมเลยนะฮะมือเบรกเดิมนะครับไม่คดไม่งอประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับสีถังเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นะฮะเบาะนั่งเดิมเบาะซ้อนเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูเลยครับหนังเดิมด้วยด้วยอ่า แม่โคมไฟหน้าเดิมครับนี่นะไม่มีรอยหินนะครับแกนโช้คหน้าสวยครับไม่มีตามดตาแมวทั้งหมดทั้งสองข้างเลยนะครับบังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังนะครับเป็นยางชุดที่สองนะครับสภาพเต็มนะครับขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์หน้าเดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะคันนี้มาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็ชุดครอบนะครับหม้อน้ำมาถึงอกล่างนะครับนี่เป็นตัวแต่งเช่นเดียวกันนะครับฝาวาล์ว ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะสีเดิมนะครับแข้งเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมยางเต็มนะครับขาเหยียบหลังเดิมคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมมาฟังเสียงท่อกันดีกว่า โอเคครับชาร์จทีเดียวติดรอบเดินเบานิ่งนะฮะเห็นไหมครับอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วอัตราเร่งดีมากรอบเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลย นี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะคาลิปเปอร์เบรกด้านหลังนะคะจากนิชชินจานเบรกด้านหลังเต็ม มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังเต็มเลยนะครับยางชุดที่สองแล้ว อ่าบังโคลนหลังเดิมครับไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะฝั่งซ้าย ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะฮะเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีอ่ะนะครับไม่มีรอยเลยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ยางพักเท้าฝั่งซ้ายครับเต็มนะครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันแล้วก็นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ฝาวาล์วนะครับเดิมๆแห้งๆแบบนี้ครับไม่มีรั่วซึมกุญแจให้มาครบถึงสองดอกนะฮะ หน้าเครื่องก็คงดูไม่ถึงนะครับคงดูไม่ได้นะครับแต่ว่าแห้งใสแน่นอนนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยหินเลยเห็นไหมครับ เอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้บอกเลยว่านี่คือรถสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงแต่เลขไมล์วิ่ง สองหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยเบาๆแน่นอนแล้วเจอกันที่ร้านสบายพระรามห้าครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ